สบายดีทุกคนสบายดีสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับหนุงหนิงถิ่นจำพรเนาะ น้ำลายไหลทุกคนอันนี้ก็ ตำกล้วยทุกคนมา โคกมาเริ่มเทิมเลย โคกมาเริ่มเทิมเลยโคกหนึ่ง10,000 กีบเนาะโคกหนึ่ง40 บาททุกคน มามีผักขะแยงนำเนาะแล้วก็มีเม็ดมะกะทินนำ เว้าไปนำน้ำลายก็อยากไหลไปนำนั่น <laughs> บ่ได้กินเถิงเลยตำกล้วย มาพอบ้าน ผักเกษตร ทุกคน กินตำกล้วยเนี่ย เราต้องกินเปลือกมะนาวนํเนาะ อันนี้ก็คือเปลือกมะนาว เพราะว่าเพิ่นก็หั่นมาให้เป็นคำเป็นคำเลยเนี่ย มันหนักเข้ากันคัก เมื่อนี้แดดแดด สงสัยอากาศมันร้อนแล้วอยากกินส้ม รสชาติเนี่ย สุดยอดเลยทุกคน ทั้งเผ็ดทั้งหวานทั้งเปรี้ยว ตำกล้วยตานีเนาะ หรือว่ากล้วยตานี
ไปวีเหี่ยว
<laughs> แดดซ้ำสีเกี่ยวเขาเลย เขาไผ่เหลืองซ้ำสีเกี่ยวทุกคนไอ้มือเนี่ย เพราะว่าพ้นบ่ได้ตกล่ะ นี่ก็พักเกษตรกับเขากัน มาพระบ้าน พ่อบ้านมาแต่แย่งไก่อยู่ เห็นบ่ทุกคนไก่ทางหลัง
เบิ่งซิมจะคำดู
แซ่บแซ่บ มันก็ซอยเปลือกมะนาวให้
อ้าวซิมเพื่อทุกคน ซิมเพื่อทุกคนเลย
แซ่บแฮง
อืม อืม
แซ่บแฮงปะ
ครับครับ
แซ่บอีหลีเลยทุกคนบ่ได้ว่าเอาเลยเนี่ย ก็อาจจะได้ยินเสียงรถนะเนาะทุกคน เพราะว่าเฮือนแคมทางนะ แต่ว่าเวลานอนปิดประตูแล้วก็บ่ได้ยินเสียงรถได้ทุกคน เหงื่อแตกเลย บ่ไหวแล้วเผ็ดแห้งเนาะทุกคน บ่หมด คลิปนี้ก็สิขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆมื้อนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสบายดี